สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเรียนรู้ชุมชนเล็กๆ ชุมชนหนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่ จะห่างจากตัวเมืองอุบลประมาณ 100 กิโลเมตร จะพาไปเรียนรู้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะตามไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ และสถานที่แรกของเรานะคะก็คือ วนอุทยานแห่งชาติน้ำตกผาหลวงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ ว่าข้างในจะมีน้ำไหมเนื่องจากว่าฤดูนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้ำอ่ะจะหมดหรือยัง ค่ะอันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางในการไปน้ำตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหินนะคะ ซึ่ง เป็นโขดหินที่ อยู่บริเวณรอบๆทางเดินนะคะ แล้วรอบๆก็จะเป็นเต็มไปด้วยป่า อันนี้คือทางเดินนะคะชันมาก แล้วก็จะมีราวจับนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะวนอุทยานแห่งชาติน้ำตกผาหลวงค่ะ แต่ว่าเราจะเห็นว่าปึ๊บสังเกตนะคะว่าจะไม่มีน้ำตกลงมาเนื่องจากว่า ในช่วงนี้นะคะเป็นเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีเป็นฤดูหนาวดังนั้นนะคะ น้ำตกที่นี่จะไม่มีนะคะ น้ำตกจะมีในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมประมาณนี้นะคะ จะมีน้ำเยอะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆค่ะ นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าในช่วงที่ มีน้ำตกนะคะ น้ำตกจะไหลลงมาจากตรงนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยซึ่งเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะคะ มีความสูงประมาณ 20 เมตรนะคะข้างล่างนะคะก็จะเป็น หินตรงนี้นะคะ ซึ่งจะสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นเป็นน้ำตก แต่ช่วงนี้นะคะจะไม่มีนะคะ ค่ะนี่นะคะเป็นป้ายนะคะเนี่ยถ้าเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าในฤดูที่ เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ จะมีน้ำตก ซึ่งน้ำตกจะเป็นขนาดเท่านี้นะคะ ประมาณเท่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู จุดชมวิวข้างบนนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นหยดน้ำทิพย์ซึ่งเป็นหยดน้ำที่ไหลลงมาจากรากไม้ จะมีทั้งชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวใช้ดื่มกินเวลาขึ้นเขา และบางท่านยังเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอีกด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิว ซึ่งเป็นบริเวณที่น้ำตกตกลงมานะคะถ้าเกิดว่าเป็นฤดูฝนนะคะ น้ำจะไหลลงมาจากตรงนี้นะคะ จะผ่านหินมานะคะแล้วก็จะมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะไหลลงสู่ หน้าผานะคะ แล้วก็จะตกลงสู่ข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นทางไหลของน้ำตกค่ะ เราจะเห็นว่าจะมี ร่องรอยของน้ำนะคะ นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่มากนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ ซึ่งข้างบนนี้ค่ะ เป็นจุดชมวิวหม้อหินผาหลวงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวหม้อหินผาหลวงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่สูง 304 เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ค่ะบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวนะคะ ใช้สำหรับกางเต็นท์ค่ะ เดี๋ยวเรา
หม้อหินผาหลวง ชาวบ้านจะใช้ชื่อว่าผาหม้อ ซึ่งเป็นเสาเฉลียงรูปร่างคล้ายหม้อดินโบราณ และรอบๆนะคะก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มองเห็นพื้นที่ของตำบลนาเลิน 360 องศา ตรงนี้นะคะจะเป็นอ่างเก็บน้ำ ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งจากนักท่องเที่ยวก็คือ ปางอุ๋งอุบล จะตั้งอยู่ไม่ไกลจากวนอุทยานน้ำตกผาหลวง แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีภูเขาสองลูกตั้งอยู่ค่ะ ระหว่างที่เราจะไปสถานที่ต่อไป จะสังเกตเห็นว่าสองฝั่งของถนนจะมีสวนยางล้อมรอบอยู่ เนื่องจากว่าอาชีพหลักส่วนใหญ่ของคนที่นี่คือทำสวน
ค่ะสถานที่ต่อมาของเรานะคะก็คือวัดภูยอดรวยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอยู่คนละฝั่งกับอุทยานแห่งชาติผาหลวงนะคะ เดี๋ยวข้างในจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ภูยอดรวยนะคะจะตั้งอยู่ท่ามกลางรอยต่อภูขาม ภูพระแก้ว ภูรี ภูลาน ภูใหญ่ แล้วก็ภูเห็ด จะอยู่ในเขตป่าดงภูหล่น และยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย 108 องค์ ปางประทานพรพระสีขาว 5 องค์ และมีเจดีย์อีก 28 องค์ โดยมีพระธาตุองค์ใหญ่สีทองเป็นองค์ประธานนะคะ ที่บนยอดฉัตรจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอริยสงฆ์ 28 องค์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภูยอดรวยยังมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม มีบริเวณลานหินสุดลูกหูลูกตาบนพลานภูยอดรวย ขณะที่ฤดูหนาวนะคะจะมีหมอกที่สวยงาม และยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขึ้นไปปฏิบัติธรรม จะให้ความรู้สึกที่เย็นสบายแล้วก็สงบได้ทั้งปีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ชมจุดเด่นของชุมชนตำบลนาเลินกันไปแล้ว หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย